เอาละครับ <coughs> ใช่ เสียงแปลกๆไม่เป็นไรโอ้ตัวแล้ว เราเรียนรู้ ผมไปเจอเกมใน Google Play Game มา ก็เป็นเกม เสียงดังเกินไปหรือเปล่า จุกเว้ย อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อไม่ดับไฟเลยเยี่ยมอันนี้คือน่าจะช่วยคน ไปเจอใน Google ให้เดินไปเรื่อยๆ พอเสร็จปิดไปเลย อ๋อให้เดินไปเรื่อยๆเดินกลับหลังไม่ได้เยี่ยม เอ้ยอ๋อให้ช่วยให้ช่วยให้ช่วยคน อ๋อให้ช่วยให้ช่วยให้ช่วย ตีมันตีมันโอเคอ๋อโอเครู้วิธีแล้วเนี่ย อ๋อโอเคไม่ต้อง อ๋อไม่ต้องไปตีก็ได้เนี่ย มีการตักน้ำเพิ่มด้วย โอเค ตัง โอเคเป็นเกมก็สนุก What the เอ้ย ตายแล้วจะตายแล้ววะ ไม่เป็นไร เริ่มจะใหม่ได้ ไม่มีตัดต่อตัดต่อให้เป็น New High Score ใช่ก็เพิ่งเล่นครั้งแรก กู้สาม เอ้า เอ้าคือต่อเลยเหรอ ช่างมันไม่ตีมันแล้วกัน อ๋อมันมีถังน้ำน้ำ ฮะ อ๋อ ฮ่อ ฮ่อ อ๋อ คืออะไรอะ ไม่เป็นไร ไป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  คือ เดี๋ยวนะอันนี้ไม่มีคนเนี่ย จะตีทำไมอ๋อได้ความดีอ้าไม่เป็นไร เหมือนเผื่อมีคนแบบ อยู่ในบ้านแต่ไม่ได้ขอความช่วยเหลือ ไอเอ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งมาตอนนี้ ชิบหาย ชิบเอ้ย ไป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  น้ำไม่หมดด้วยเอ๊ะไอ้นี่ต้นไม้อะไรอะ โอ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 เคโอเคไหมครับโอเคไม่เป็นไร เราไป เราเล่นเกมนี้ก่อน แล้วเกมแล้วไอ้เอ้ย ไปตีปีศาจแม่งนะ เออว่าแต่ ถ้าตีตัวนี้ได้มันจะได้ค่าความ ก็ได้นี่ว่า คลิปนี้ก็อากาศก็อาจจะสั้นๆหน่อยฮะ โอ้เดี๋ยวนะคะแนนสองร้อย ด้วยด้านบนมันสองร้อยหกสิบสองไม่ใช่เหรอ ทุกคนดีจริงๆ Return อืม งั้นไปหาเกมอื่นเล่นต่อดีไหมเนี่ย เปิด อ่าอ่าไปหาเกมอื่นเล่น โอเค เราบอกว่าเดี๋ยว นบ อันนี้คืออ่านี่ ฮอต ฮอตฮิต หัวร้อน ต้องโหลดด้วยเยี่ยมสุดยอดมาก ใครจะมาดูแบบโอ้โหอีกจินกระตัดต่อชื่อเลยฮ่าฮ่าเสียงเกมก็ดังเลยแม่ง ทำคลิปเพื่อไม่ให้คนอื่นเหงาใช่ใช่ ใช่ใช่หมายถึงงั้น ไม่ได้ลงคลิปเพื่อให้มาด่าเล่น เอ้า จะได้ให้หายยังไงอ่ะ อ๋ออ๋อ อ๋อให้กลายเป็นบอลเหรอ What the Bruh เต้นโชว์ด้วย โอ้ยได้ทีละหนึ่ง อ๋อเกมหัวร้อนอันนี้ก็ สนุกดีเนี่ยว่ะ ฮะ ตัวเดินดำๆปุ๊บตายหาเลย เบอร์ เป็นโชย ฮะ เอ้าก็ได้เองนะแต่แค่เป็นเพชรสีม่วง เพชรสีม่วงทำอะไรได้ มันก็ได้ตังค์นี่หว่า หัวโขกก็ตาย ตัวกล้วย เข้าไป เข้าไปสิวะไม่เป็นไร ไปแม่งเลย สุ่มกล่องไหนดีโอ้กล่องที่ดีที่สุดจะได้ ผมฟ้าหัวร้อน เป็นดอกไม้หรือ ไม่น่าใช่ กล่องนี้ได้ฮะโอ้โห ห้าสิบอะฮะ อิช ไม่เป็นไร ยังไงเล่นก็แค่นี้อยู่แล้ว ไม่เป็นไร ว้าวกล่องจะได้อะไรนะ เล่นให้ได้กล่องก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยปิด เพลงมึงแบบ ได้กล่องกล่องจะเปิดได้เลย อย่าบอกนะว่าโฆษณา ดูแลโฆษณาแน่นอน โอเคก่อนก็ไม่มีอะไรว่ะโอเคเอาไว้แค่นี้แล้วกันเจ็ดนาที คงไม่มีอะไรเสียหายหรอกมั้งโอเคบ๊ายบาย